ในโลกที่โหดร้ายโลกนี้ ได้มีซอมบี้และสัตว์กลายพันธุ์ต่างๆ ลุกรานอาณาเขต พวกเราเลยจะต้องเอาชีวิตรอด ทุกคนต่างต่อสู้เพื่อแย่งชิงอาหาร และความอยู่รอด กัน เราไม่สามารถไว้ใจทหารหรือใครได้อีกต่อไป วันนี้พบกับ Minecraft เอาชีวิตรอด Mods ซอมบี้ อี พี ที่สี่แล้ว เย้ ซึ่งเห็นอะไรด้านหลังผมไหมครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมหรือเปล่า เห็นหรือเปล่า เห็นปะเออ ไปดูดีกว่า เดี๋ยวคนดูรำคาญ เออ นี่ครับ เฮ้ย กูลืมไป ผมได้ไปเล่นนอกรอบมาเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ แล้วก็ทำฟาร์มวัว ฟาร์มแกะ ฟาร์มไก่ไปที่เรียบร้อยแล้ว วู้ฮู้ เย้ แล้วก็ได้ไปลงเหมืองจนได้ชุดเหล็กมาแล้ว อุปกรณ์เหล็กเก mod นี้ยังมีอยู่นะ เพราะว่ามันสะดวกดี ซึ่งผมจะบอกให้ว่าการที่ผมลงเหมืองนั้น ผมเปิดโหมดสงบนะฮะผม เนี่ยไปสงบ เพื่อลงเหมืองได้ราบรื่นนะ เพราะว่าถ้าผมไม่เปิดอะคือผมลงไม่ได้เลย จะเจอแต่ไอ้พวกซอมบี้ที่โหดโหดมาก ซอมบี้ตัวใหญ่ ซอมบี้ถึก ซอมบี้ตีทีเดียวตาย ซอมบี้อะไร แล้วแต่คือผมลงไม่ได้เลยไง นี่แหละครับผม เหตุผลที่ผมต้องเปิดโหมดสงบเพื่อไปลง อืม ลงดันนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำอะไรเอ่ย ถือสมุดนะครับ วันนี้เราจะมาแบบหาเพชรเพื่อทำตัว enchant นะฮะผม ก็เดี๋ยวเอาไม้มาก่อนเลย เลยเลยด้วยลีลิ้นนิดนึง โอเคครับ จะพอป่าวะ ไม่พอ ไม่พอเดี๋ยวทำใหม่แบม ได้มาสามอันเองอ่ะ เดี๋ยวหาไม้ก่อน โอ้ย เอ้ยครับ แร่ที่ผมหาได้ทั้งหมดนะ เนี่ย มันมีแร่อยู่แร่หนึ่งเว้ย แล้วผมจะโชว์ดูนี่ คือแร่ที่จับปุ๊บ มันจะติดสถานะกัมมันตรังสีครับผม นี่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 ติดสถานะ แล้วมันทำผมตายไปแล้วรอบนึงด้วย คือสถานะมันแรงมาก กัมมันตรังสีนี่แรงมาก มันต้องใส่ชุดแบบชุดกันกัมมันตรังสีนะครับผม เดี๋ยว แล้วไม้ผมหายไปไหนหมดเนี่ย ไม้ผมทำไมเหลือแค่นี้ ทำไมผม ไม้ ไม่เหลือแค่เนี้ย เดี๋ยวสมุด อ๋อ ช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้ตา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 แบบตาไม่ดีเลยครับผม นี่ ครับเลย แบม ได้สิบสี่บล็อกนะฮะ เราจะไปทำด้านนอกกัน เอาตรงไหนดี นี่ เลยหนึ่งสองเอ่ยสะอึกว่ะ มาครับไปดูกันว่าจะพอหรือ ไม่พอครับผม ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวนี้ผมว่าผมจะไปหาเพชรนะฮะไม่ได้ยุ่งอะไรเกี่ยวกับนี้อยู่แล้ว ฟิวชั่นเลยแล้วกัน แบม เออ งำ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  นี้เราจะไปลง ไม่ได้ลงเหมืองครับไปหาเพชรนะฮะ โอเคเก็บของเก็บของก่อนเก็บของที่ไม่จำเป็นเอาอาวุธไป พวกนี้เก็บอันนี้มา เราจะคราฟนี้มาอีกอันนะฮะผมให้ค้อน โหเหล็กก็ได้เยอะเหมือนกันนะตอนนี้ จริงจังไม้หายหมดไปอยู่บ้านเก่าหมดเลยเปล่าวะ มีทางลงดีๆเราไม่ลงอ่ะ อยู่บ้านเก่าหมดเหรอ ไม้ ไม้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  ไม่มีนี่ว่ะ ผมตาฝาดไหมหรือเราต้องไปตัดไม้อีก อืม เนาะนี่คืออะไร ไม่ได้เก็บเหรอ อืม จึบ เราต้องรีบทำฟาร์มให้เราเจริญเติบโตนะครับผมเพราะเราต้องใช้ผลิตภัณฑ์จากวัว เรา ตอนนี้บอกตรงผมค่อนข้างเบื่อสาหร่ายมากเลย มันแบบมัน เพิ่มช้ามันเพิ่มช้าเฮ้ยผมว่าผมต้องไปตัดไม้นอกรอบนะฮะผมเดี๋ยว ไปตัดไม้นอกรอบนะแล้วก็ เตรียมอะไรอีกดีตำอะไรอีกดีเตรียมอะไรอีกดี อ๋อเราจะเตรียม นี่ครับผมปึ๊บ เดี๋ยว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดอัน ขาดสองเอาเหล็กมา เบี่ยมเยอะเหล็กเหล็กเราเยอะ เหล็กเราเยอะเหล็กเราเยอะครับเลย ปึ๊บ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 แม่มได้มาอีกอันหนึ่งนะฮะ โอ้ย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 กูกดแล้วของกู เมื่อกี้ไปกดอะไรด้านนอกไม่รู้อะ ไม้มา ไม้มาไม้มา อืม ถ่าน
ก็ช่างหัวมัน พ่อเขาสั่งไว้ก่อนตายอ่ะ
มันจะพอไหมทุกคนว่าพอไหม จุ๊บ เอ่อ เตรียมของครบแล้วเนาะเราไม่ไปไหนไกลจากบ้านแล้วครับผมเพราะว่าเออ กูอีกแล้วกูเหยียบมึงอีกแล้วมีทางลงดีๆผมไม่เคยได้ลงสักครั้งเลย มีทางลงดีๆผมไม่เคยได้ลงสักครั้งเลยครับ เสียงรถเชี่ยอะไรแม่งดังอยู่นั่นแหละกูจะอัดเกมตอนกูไม่อัดแม่งไม่ดังเลย โอ้โห หงุดหงิดนะหงุดหงิดมาก โอเคครับเราก็จะ เคลียร์ เคลียร์เราจะลงตรงไหนดีตรงนี้เลยแล้วกัน ถ้ากูขุดปุ๊บกูได้ยินเสียงทันทีเลยวะซอมบี้อ่ะ ได้ยินเหมือนผมอะ ชิบหายแล้วไม่ได้เอา pickaxe อีกอันมา เฮ้ยครับ pickaxe ก่อน โอ้ยอะไรของกูเนี่ยไกลกลับไปกลับอยู่นั่นแหละ ไม่รู้จักเตรียมพร้อมเลยโอ้ยโอ้ยติด จะมืดอีกแล้วเหรอ กูเกลียดช่วงเวลาตอนกลางคืนชิบหายเนี่ยอยากได้ชุดเกราะแบบดีๆแล้วอะ เออโอ้ยกูกดแล้วกูอ๋อ spacebar Netherite น่าจะไม่ทนแล้วอะเออผมไปลองมาแล้ว Netherite ไม่ทนอะ ชุดเกราะที่ทนที่สุดเลยตอนนี้ก็คือชุดเกราะนี้ อยากได้แล้วเบื่อเบื่อพวกตีแรงเนี่ยดูดูดูผมตาย ดูผมตาย โอ้โถ่เอ้ย ตายหลายรอบมากเลยหงุดหงิดมากเล่น mod นี้เป็น mod ที่หงุดหงิดและเล่นยากมากเลย โอ้ นี่ครับมาโอเคพร้อม เล่น mod นี้มันหัวร้อนไม่พอแล้วมันหงุดหงิดเนอะมันแบบมันตายบ่อยแล้วมันต้องเอาชีวิตรอดอ่ะและคือผมปักท็อตทั่วเกาะแล้วเว้ย แต่มันก็ยังอันนั้นอยู่ดีมันยังเกิดอ่ะเออแล้วมันไม่ได้เกิดพวกตัวกระจงกระจอกนะมันเกิดตัวมหาแบบ โอ้โหขอไอแบบ <coughs> เฮ้ย <coughs> โหสไลด์ติดคอเลยว่ะ เราครับที่จะไปหาเบสเราต้องขุดไปที่ วาย สิบ สองนะครับเราจะไป วาย สิบสอง กัน ปักโอ้ยมึงอีกแล้ว อืมอืมตายสักทีเถอะ เนี่ยเอาผม ไปมาไปมาเดี๋ยวก็เจออีกตัวเดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวก็เจอ ปักท็อตไว้ก่อนเลย ไอ้อันนี้มันต้องใช้อะไรขุดไม่รู้ครับผมไม่ได้ขุดมาหลายอันมากเลย ใช้ pickaxe เหล็กขุดไม่ได้นะครับดูมันนานเนี่ย มันต้องใช้น่าจะ เป็นทางด้านของ pick เราจะขุดทุกอย่างไปฮะ มันน่าจะเป็นทางด้านของ pickaxe อืม น่าจะประมาณ pickaxe diamond อะถึงจะขุดได้ โอเค เรียบร้อย ทางที่เราลงมาอยู่ไหนวะ เราก็ได้ pickaxe diamond ก่อน อ๋อทางที่เราลงมาคือทางนี้ครับขุดลงไปต่ออะ ถึงถึง วาย สิบสอง โอ้ยเปิดมาแหลกไอ้ ไอ้ตัวสีชมพูไอ้ตัวที่เป็นแบบนี้ก็คืออะไรวะ มันโผล่มาจนผมรำคาญมากเลยผมไม่รู้จะปิดไงด้วย ปักทอสไว้ แต่อย่างน้อยมันก็เกิด ไอ้ที่ ผมปักท็อตไว้มันก็จะเกิดแบบน้อย น้อยกว่าตอนที่ผมไม่ ปักนะฮะผม แต่ว่าเกิดน้อยก็จริงแต่มันเกิดแต่ตัวที่แบบ โอ้โหโหดๆทั้งนั้น แบบไอ้ตัวทหารที่เราเจอตอน part แรกไปอ่ะก็เกิดนะ แต่ผมมี step ไงก็เลยฆ่ามันได้ตลอด นี่แร่รูรูอะไรก็ไม่รู้อะขุดไปก่อน นี่โอ้ยเกือบเกือบ เฮ้ย lapis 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 อืมฐานฐานฐาน เธอก็ต้องดัดจริตขนาดนี้ด้วย โอเคครับขุดต่อครับ ขุดลงไป ตอนนี้ วาย สิบเจ็ดแล้ว สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง โอเคครบ เอาออกสักทีแม่งเกะกะมาก โอเค เราจะขุดตรงนี้ไปเลย ทุกคนว่าผมจะเจอเพชรไหม มาเดากันนะครับผม เดี๋ยวไปเลือก speed คลิปเอาครับตรงนี้ คุณผู้ชมที่จะดูคลิปนี้ ขอเตือนว่า มันจะเป็น speed ทั้งคลิปครับ เพราะว่าคลิปนี้เราจะมาหาแร่เพชรนะครับผมไม่หาไม่เจอเราไม่จบคลิป โอเคครับ เริ่ม จะใส่เสียงเพลงด้วยนะ ต่อไปนี้เราจะเงียบแล้วครับ กับชมบรรยากาศเสียงเพลงไปนะครับผม โอ้เจอแล้วครับผม เออ พี่แอคพังด้วย ขุดไปเลย ขุดไป อืม เราเจอ diamond แล้วครับ เจอหกเมตร แต่ว่าเราจะหยุดแค่นี้ไม่ได้ เราต้องไปกันต่อยาวๆครับผม อืมขอครับเป็นทางด้านของเตาเผามาครับ pickaxe อีกอันนะฮะ โอเค ถ่านเผา หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเลย อืมทิ้งนี้ ทิ้งอันนี้ทิ้ง ก่อน โอเคครับครับ pickaxe มา รอครับเราจะรอให้มันแบบ เสร็จก่อนนะ อืมทิ้งไป โอเคครับมาต่อกันนะฮะผมว่าเราจะหา diamond เจออีกกองหรือเปล่า โอเค ต่อครับผมเปิดเพลงดีเจป่ะ เจอแล้วครับเจอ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  เจอ diamond อีกกองหนึ่ง แบม ได้มาสิบเอ็ดอันแล้วครับผม ผมอยากไปสำรวจนะแต่ว่าผมกลัวว่ะ เผื่อจะเจอ diamond อีกสักกอง ทุบทุบหน่อยไหมอ่ะไม้เม็ดบอลหน่อยไหม เลยครับเก็บมา โอเค redstone เก็บมา ยังเก็บไม่ได้หรอกของเต็มแล้ว เดี๋ยวจะขุดทุกอย่างไปนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ค่อนข้างขาดแคลนนะ เฮ้ยโอ้ย อย่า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 มาอย่ามาอย่ามายุ่งกับฉัน อย่ามายุ่งกับฉันกลับดีกว่า กลับครับวันนี้ภารกิจเรา สำเร็จแล้ว เราได้ กินก่อนงำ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  เราได้นั้นมาแล้วครับผม ได้เพชรมาแล้วสิบเอ็ดก้อนเดี๋ยวขอกลับดีกว่าครับถ้าอยู่ต่อคงน่าไม่น่าจะคุ้ม ไปครับไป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 กลับ เอาเวลก่อน ไปครับไปไป ไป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  เฮ้ยหมีเกิด หมี หมีซอมบี้ ตีตีทุบหัวทุบหัวหมีซอมบี้เหรอหมีซอมบี้หมีซอมบี้ เฮ้ยด้านบนมืดว่ะชิบหายแล้วทุกคน คลิปนี้จะสั้นไปไหม ไม่สั้นหรอกเนาะ เอาคลิปสั้นๆมาเหอะทุกคนผมว่าทุกคนคงเบื่อแล้วคลิปแบบยาวๆสี่สิบนาทีอะไรประมาณเนี้ย เออสี่สิบ สามสิบนาทียี่สิบนาทีคงเบื่อแล้ว ใช่ไหม โอ้ขอคลิปสักประมาณ สิบนาทีถึงยี่สิบนาทีก็พอแล้วเนาะ อืมจะได้ไม่ต้องแบบเปลือง energy มากมายนะครับผม โอเค ขึ้นไปครับขึ้นไป อืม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 ถึงแล้ว ไป เดี๋ยวเราขอไปเก็บก็คือจบคลิปเลย อย่ามีตัวไหนเกิดนะเว้ยทุบหัวแตกนะ อย่ามีตัวเกิดในบ้าน โอ้ยไม่มีว่ะ เดี๋ยวเผาแร่เหล็ก ไว้รอ โอเคครับเก็บของมีค่า เก็บของไปแล้วเก็บของให้หมด เก็บของ เอ้ยจะอึกเว้ย เดี๋ยวผมไปตัดไม้นอกรอบให้นะครับผม โอเค ภารกิจครั้งนี้เราก็น่าจะเสร็จสมบูรณ์ โอ้ยของตัวเยอะมากเลยนะ ปิดตอนกลางคืนนะ <laughs> ไม่น่าไม่น่าไหวไม่น่าคุ้มไม่น่าคุ้มเดี๋ยวนอนดีกว่าครับ เราปิดตอนเช้า เอานะ โอเคไปถือไม้บอลแบบเท่ๆไปเหมือนในหนังซอมบี้กัน จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เอาละครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผม โอเคเจอยุคกูพูดอะไรวะเอ้ยลืมบทพูดตัวเองวะเออ ยุคโควิดอย่าลืมใส่แมสและล้างมือกันด้วยนะครับยุคโควิดน่ากลัวนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายกดรัวๆเลยนะเมาส์เนี่ยมันบายครับเจอกัน อี พี หน้าบาย